ครับหาอยู่หากินครับพ่อได้ใช้แรงซื้อ
เออหาอยู่หากิน
อ่า บ่ได้หาไปขายครับหาหาพ่อได้กิน
ไม่เห็นป่ะ อ่า เป็นคนเออโอ้
หาแค่พ่อได้ พ่อได้กิน
สวัสดีพี่น้องดู
สวัสดีสวัสดีกำลังกำลังลือดังออกสอนกุ้งมาเด้อสอน
เออ
เออสอนกุ้ง
กุ้ง
อ่า
ฝอย
สอนกุ้งก้อยสอนกุ้งก้อย
หาอยู่ใครกินครับพี่น้องอ่าอ่าทีม
หากินครับวิถีชาวบ้าน
เอ่อชาวบ้านอีสานบ้านเฮาครับ เออ
พอได้อยู่ได้กิน
บ่เรียน ไปใส่น้อซั่นดอกเขา ไว้ ไว้แจ้งผู้ใหญ่บ้านแล้วก็แล้วในอำเภอเดี๋ยวจะในอำเภอเด้อ คนบ่เห็นเนี่ย
คนเนี่ยเตี้ย
เออ ไปไหนมันลำมาลอยทางไหนน้อซั่นดอก
พอจะได้สามอยู่เลยครับ อัน นั้นผม จะได้สามมันนี่อยู่ น้ำเครื่องมันถอยมันนี่ สามเป็นบ่ สามมาห้อยห้อยห้อยกับขึ้นคือเก่านะ
เออเรา เราตัวถามมาเป็นดอกถามไปแล้วก็
สามก็เบิ้ลสามก็มันเหยียบ
เออมึงท่านนี่เข็มมาท่านมานะ
สารเป็นแต่แหไหม
เนี่ย
อันวิ่งเฮ็ดว่าเป็น
อันนี้อันนี้เฮ็ดได้อยู่เนี่ย
มันตาวิ่งเนาะเนี่ย
จะยังเป็นแน่เลยนี่
นี่นี่เพิ่นตามุง
เราต้องขั้นเบ็ดเป็นเนาะ
เออ
เพิ่นตามุงเพิ่นตาบิง
อาทิตย์หนึ่งเราก็ขั้นส่งเบ็ดอยู่ที่สามสิบขั้นหนึ่ง อาทิตย์หนึ่ง
ตั้งไว้อ่ะ
ครับ
โอ้ย
โบขึ้นนั่ง
สามสิบขั้นอาทิตย์หนึ่งวันส่งขั้นเบ็ดอยู่
เออ
โบคนนั่งกระสุน
เห็นว่าหยอกเลยเนี่ย
เออไปเที่ยวตลาดรถ โอ้
ยากดอกก็มีไหมน่ะ บ่เดี๋ยว เดี๋ยวบ่เบ็ดเบ็ดบ่นั่นน่ะเราเงินน่ะ
บ่เราขาซุ่มให้ผมซอยผมผมจะเอาไม้เขามาเหมือน
เอาขาซุ่ม
เออครับว่านั้นผมจะพาไปเอาไม้ขึ้นไปเอาไม้อยู่ทั้งโคกมองรถแมคโครวิลลี่ล่มไว้น่ะ
เอาจังไหนเอาเปโซ่กลม ขาซุ่ม
เป
เป
เปไปแหลมไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เปเปตัก ขึ้นไป ไปแหลมไปมองคือเขามองด้ามจับอ่ะ
เจ็ด
เดี๋ยวผมจะมันมีตัวอย่างอยู่ผมเหลาไว้อยู่ ผมมักส่งนี่นะ ห้าสิบได้บ่ จังบ่ได้หรอกมั้งผมว่า
ทองแล้วว่าได้ดอกทองแล้วว่าได้แต่ไม่ลูกว่าได้
ครับเนี่ย
อืม
แพงกว่างัวเนี่ยครับ
อ่า
ผมอยากได้นี่มันเลี้ยงมันง่ายกว่างัว
อืม มันกินมันเลี้ยมหยาดี
เป็น แนบน้ำ มันนั่นเห็นบ่บ่เห็นหอดคนไรเห็นบ่เขาควักเองครับ
อ่าหอดร้านไป
หอดเวลาเขาควักเองกับเฮี้ยนเอง
อ่า พวกนี้มันกินหยาน้ำได้
นี่แหละ
หยาน้ำนะ
ครับ
ว่าสิบ่
คือ ฝนอยู่ได้ แต่ว่าแดดฮ้อน
อ่า
งัวแดดฮ้อนแต่ฝนอยู่บ่ได้
หัวหนาว
งัวหนาว
จะคุยคุยมันหนาว
กล้วยบ่หนาว
โอ้ยมาฝนแล้วยืนอยู่หั่นแล้ว
ครับแต่ว่าแดดฮ้อน
แดดร้อนเศร้า
แต่ว่างัวเนี่ยฮ้อนแดด
อืม อาศัยตมอาศัยห่ม
เฮ้ยงัวงัวงัวบ่ฮ้อนงัวงัวบ่ฮ้อนแดด แต่ว่าหนาวหนาวฝน กล้วยนี่บ่หนาวฝน แต่ว่าฮ้อนแดด
อ่า
เออมันจะกลับกันนะครับ
บ่มันนั่นหนังหนังมือหนังว่าหนังไว้บ่คือกันมันบางกับหนังหนา
โอ้บ่เห็นงัวแมบน้ำแมบตมมันเกี่ยวหรอก
บ่บ่
<laughs>